สวัสดีครับคนดู ว้าว นี่ อีกไม่นานมันจะกอง ก็กราบสวัสดี พี่น้องชาวไทยทั้งหลายไง อ้าว ไม่ใช่ ดีโอเดอะเวิลด์แล้วเหรอ ก็ ถ้าเรื่องไป เนี่ย ไหน อืม ก็ ถ้าเรื่องเผลอไปเปิดวิเปิดแวมไพร์จนแท้แวมไพร์คิดว่าจะได้อันอื่นก็เสียใจด้วย อดอดรีวิวเลย ซึ่ง ผมก็มี ดีโอไดอารี่นะแต่ สุ่มดีโอไม่เจอ สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครมีก็แลกกับผมหน่อยนะผมแลกกับตัวนี้ได้นะครับ แลกหน่อยนะแลกหน่อยผมอยากทำมาก ก็ ช่างมันเถอะอาจจะมีคอมเมนต์ข้างล่างก็ได้ ให้มา ให้แอดหน่อยก็ได้ ก็รอเอ็นนะถ้าบอกชื่ออืม ก็วันนี้จะมารีวิว ตัวหลังเราเลย ก็มันก็เป็น skin แหละ แต่อยากรีวิวเฉยๆอ่ะมันทำยาก เมื่อก่อนทำง่ายนะ แต่ตอนนี้ทำยากแล้วเพราะ มันก็เริ่มไม่ค่อย drop แล้วอ่ะไอของที่ทำ ก่อนแรกคุณต้องมี กด Experience ร่างแรกแบบไม่มี skin นี้ แล้วให้ตามไปตามล่า ก้อนฟ้าฟ้าที่ ก้อนฟ้าฟ้า ก้อนฟ้าฟ้าแบบ เหมือนอุกกาบาต ตามหาเสร็จแล้ว แล้วคุณก็ใส่ให้กับมันมันจะกลายเป็นสีแดง แล้วคุณก็ใช้ ใช้ให้มันรีเควียม ใช้ธนูรีเควียมใส่มันแล้วเราก็จะได้ตัวแบบนี้หล่อเท่มาก ก็ เท่ แค่เป็น skin เฉยๆ แต่มาสอน ก็มารีวิว skin ไปเลย ก็ผมก็มีล่าปกตินะ ผมอาจจะแตกแจกล่าปกตินะถ้าใครอยากได้ เพื่อนมาบอกผมเลยนะแต่ผมไม่รู้วิธีแรกนะถ้าใครอยากได้ก็บอกวิธีแรกด้วยนะจ๊ะ แจกกดอิฟเลียสรีเควียไม่ใช่สีนี้นะผมจะมีอีกสีหนึ่งที่เป็นสีปกติ ก็ skill แรกก็กด Q เปิด ออกเนี่ย มาดูท่า pose ท่า pose จะมีเสียงด้วย เสียงจะเป็นแบบนี้ ส่วนตัวเอง
これがレクイエムだ。
ไม่อ่านนะกัน
真実に到達することは決してない。
เสียงคล้ายๆถ้าท่านขอส่งพาสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนกดแรก ก็คือการพูดแบบนี้ก็เหมือนตัวอื่นแหละ กด V ไม่มีกด S บล็อกกด C พุ่งแบบนี้ กด F กากบาทไม่รู้เอาไว้ทำอะไรไม่รู้อ่ะไอ้ skill เนี่ย น่าจะเอาไว้ป้องกันแหละ ฮิวมันก็ฮิวไม่ได้กด Y เพื่อกดอะไรไปวะเนี่ย ก็เมื่อกี้ก็ E What is Sword ดูใหม่นะครับ เมื่อกี้กดผิด อ้าว ก็ ฮิวแหละ แต่มันจะขึ้นบอกบวก V ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ถ้าผมจะใช้นิ้วเดียวในมือถือแล้วกันนะ ว่าจะเป็นแบบนี้ไหม จำได้ว่ามันจะเป็น ใช่ กดที่ก็ เอียงละ งั้นเข้าไปก่อนกด R สี่สิบห้า damage อ่านะ ส่วนกด E ที่ว่าหกกดยี่สิบห้าก็เร็วมาก ก็จะเห็นได้ว่ามันรัวมากเลย แต่ยังไม่เทียบเท่ากับ แวมไพร์ ส่วนกด T ก็ ยี่สิบห้า damage ไม่ค่อยเอ้ย มีกิ้งก่าเกาะหน้าด้วย น่าจะทำให้ หน้าดับมั้ง ก็ไอเนี่ย ไม่แนะนำให้ พี วี พี แต่เอาไว้แบบเพื่อสุด ก็ที่นี้มีแค่นี้เลย โอ้ดูเลย ต่อย ต่อยก็จะเป็นแบบนี้ งั้นกดรัวใหม่นะ เทพจัดจัด ก็ใครคลาสตามที่มากที่นี้ก็คือไอที่แม่แบบ ก็คลิปนี้มีแค่นี้ ข้าขอไปแล้วนะ ก็ เอส พี ดี รีคู